ตอนที่โควิดระบาดนะคะแน่นอนว่ามีการล็อกดาวน์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านช่วงพีคไปก็ยังไม่ได้มีใครจะเริ่มเดินทางโดยเฉพาะกับบินบนเครื่องบินเนี่ยนะคะหมายถึงว่าใช้เครื่องบินในการบินเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะการท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้มูบูมมากนะค่อยๆจะฟื้นตัวแต่ณปัจจุบันนี้ค่ะปรากฏว่าการเดินทางโดยการใช้เครื่องบินทั่วโลกเนี่ยนะคะเกือบจะอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าใกล้จะเท่ากับก่อนโควิดแล้วค่ะเนื่องมาจากว่าหลายประเทศก็มีการท่องเที่ยวที่คึกคักมากขึ้นค่ะ สมาคมผู้ประกอบการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า อายาต้า นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของสายการบิน สามร้อยยี่สิบ แห่งหรือคิดเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางทั่วโลกออกรายงานสรุปพบว่าการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระดับการเดินทางทางอากาศในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาด อายาต้าบอกว่าปัจจัยสำคัญก็มาจากการฟื้นตัวของการเดินทางในประเทศใหญ่ๆ อย่างจีน อินเดีย แล้วก็สหรัฐ ทีนี้ถ้าดูจากปริมาณการขนส่งด้านผู้โดยสาร ซึ่งหมายถึงจำนวนผู้โดยสารของเที่ยวบินแบบประจำ คูณระยะทางบินเป็นกิโลเมตร จะพบว่าการเดินทางทางอากาศเฉพาะในไตรมาสที่ สี่ ของปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของระดับการเดินทางในปี สองพันสิบเก้า แล้วมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็การปิดพรมแดนระหว่างประเทศที่หลายประเทศทยอยใช้กันตั้งแต่มีนาคมปี สองพันยี่สิบ กระทบกับอุตสาหกรรมการบินอย่างหนัก โดยการเดินทางในปีนั้นทั้งปีนะคะ ลดลงมาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของระดับการเดินทางในปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นมาค่ะ อย่างที่บอกว่าพอผ่านจุดพีค อุตสาหกรรมการบินก็เริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่มมาที่ หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อายาต้าบอกว่าการเดินทางในประเทศนะคะจะฟื้นตัวเร็วกว่าการเดินทางข้ามประเทศ จากสถิติเนี่ยพบว่าปริมาณการขนส่งด้านผู้โดยสารของเที่ยวบินในประเทศพุ่งขึ้นมานี่คือแตะไป หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วของระดับปี สองพันสิบเก้า นะคะ หลังจากจีนผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางคนก็เดินทางในประเทศกันเยอะมากขึ้น อันนี้คือถ้าดูในจีนอย่างเดียวนะคะ ปริมาณการเดินทางปีที่แล้วได้เพิ่มขึ้นถึงระดับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าส่วนอินเดียกับสหรัฐก็คึกคักเหมือนกันในประเทศค่ะ และคาดว่าการเดินทางทางอากาศจะกลับมาเติบโตในระดับปกติปีนี้เช่นเดียวกัน ส่วนภาพรวมการเดินทางระหว่างประเทศถือว่าฟื้นตัวได้ช้ากว่าปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของระดับปี สองพันสิบเก้า เที่ยวบินเข้าและออกจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับปี สองพันสิบเก้า ส่วนเที่ยวบินเข้าและออกจากยุโรปอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วนอเมริกาเหนือนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เขาคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะกลับมาใกล้ๆปกตินะคะก่อนที่โควิดจะระบาดได้แล้วค่ะ